สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมมีรถทดลองขับนะครับ เพิ่งปลดขายวันนี้เลยนะครับ มีจดหมายมาแจ้งให้เรา ขายได้แล้วนะครับ ก็คือ GLA สองร้อย AMG Dynamic นะครับ คันนี้ถ้าเป็นรถใหม่ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ วันนี้ เอามาขายเพียง สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ก็ลดลงมา สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวพาดูรายละเอียดนะครับของรถ ลืมลืมบอกไปนะครับ warranty ของรถคันนี้นะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปก็ยังอยู่ในรับประกัน แล้วก็จัดไฟแนนซ์นะครับ เป็นดอกเบี้ยรถใหม่นะครับ ไม่มี แวต อะไรเลยนะครับ จัดแบบบอลลูนก็ได้นะครับ อยากผ่อนน้อยๆก็จัดแบบ MyStar ได้นะครับผม เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดของรถนะครับคร่าวๆนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อ่าสำหรับ ชุดแต่งนะครับ A Class อ่ะ GLA นะครับ แหมก็จะเป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับ กระจังหน้า แบบ Diamond Grille นะครับ นี่จะมีหมุดเงินๆแบบนี้นะครับ อ่าด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ เซ็นเซอร์ Parktronic นะครับ ข้างหน้า หก จุดนะครับ ข้างหลังก็จะมี หก จุดเหมือนกันนะครับ ดูสภาพ สวยๆอยู่เลยนะครับ นี่ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance นะครับ ฝากระโปรงก็จะแบบมีสันขึ้นมานิดนึงดูบึกบึนนะครับแหม ในส่วนของ ล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นลายดาว ห้า ก้านแบบนี้นะครับ สวยๆเลย สัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ยางนะครับ จะเป็นขนาด สองสามห้าทับห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ อาร์ สิบเก้า ก็คือ Max สิบเก้า นั่นเองนะครับ รถตัวรถจะเป็นสีดำนะครับ สวยๆเงาๆกันเลยนะครับ ภายในนะครับ ก็จะเป็นหนังสลับนะครับ เขาเรียกว่าหนังไดนามิก้านะครับ เป็นแบบนี้เดินด้ายสีแดงนะครับ ตัวเบาะก็ยังค่อนข้างใหม่อยู่นะครับ ตัว ลายตรงนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆคาร์บอนนิดนึงครับ เป็นลายๆ เดี๋ยวในส่วนของพวงมาลัยเดี๋ยวผมพาไปดูด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกัน ที่นั่งด้านหลังนะครับ เดินด้ายแดงก็ดูสปอร์ตดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ด้านหลังนะครับ สัญลักษณ์ GLA สองร้อย นะครับ อันนี้ป้ายแดงยังไม่ได้ถอดเลยนะครับ เพิ่งปลดขาย ผมก็ ล้างเองเลยนะครับ แล้วก็เอามาถ่าย ฝาท้ายก็จะเป็นไฟฟ้านะครับนี่ มีระบบ hands-free ด้วยนะครับใช้เท้าสอดเข้าไปก็เปิดขึ้นมาได้เลยเมื่อกี้ผมไม่ได้เอามือไปเปิดเลยนะครับนี่ ก็ใช้งานสะดวกแล้วก็ ด้านหลังนี้ก็สามารถพับได้นะครับเบาะหลังพับลงไปก็สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะครับ เวลาปิดก็ใช้เท้าสอดเข้าไปได้นะครับนี่ จะทำให้ดูนะครับ นี่ใช้เท้าเตะเข้าไป อ่าประตูก็ จะปิดลงมา นี่ครับ ถ่ายคนเดียวครับวันนี้ไม่มีผู้ช่วยครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ถ้าปิดก็แต่ตัวนี้ก็ได้นะครับกุญแจเป็นแบบ keyless ใช่ไหมฮะ มัดพับได้แล้วก็เวลาเปิดก็ เอื้อมมือเข้ามาเปิดอย่างนี้ได้เลย เดี๋ยวผมพาดูด้านในนะครับ นี่สำหรับเลขไมล์นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสิบสาม นะครับ คันนี้ก็จะถูกใช้ test บ่อยเพราะว่า จี แอล เอ เนี่ยตอนนี้ลูกค้าก็สนใจเยอะนะครับคันไม่ใหญ่มากราคาก็ไม่ได้แพง นี่ดูพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ สามก้านท้ายตัดนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับดูไฟ Ambient Light นะครับนี่สามารถแยกสีได้นะครับ ตัวนี้มี Blind Spot ด้วยนะครับ ระบบเตือนจุดอับนะครับจะขึ้นที่ตรงกระจกเนี่ยครับ เวลามีรถ มาในจุดอับนะครับก็จะขึ้นเตือนตรงนี้ มุมภาพอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับวันนี้ถ่ายคนเดียว อ่านี่เห็นไหมครับจอสัมผัสทัชสกรีนสามารถปรับเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อ Apple CarPlay เอาอะไรขึ้นหน้าจอได้นะครับหรือจะทัชจากตรงนี้ก็ได้ นะครับแล้วก็ โหมดการขับขี่ต่างๆนะฮะ ถ้าลูกค้าอยากดูรายละเอียดของรุ่น จี แอล เอ นะครับผมมีทำรีวิวไว้แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูได้นะครับ นี่ระบบ เอ็ม เอ็ม ซี ต่างๆนะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ สภาพรถก็ถือว่ายังสวยๆอยู่เลยนะครับไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชน นะครับ มีรอยตรงประตูนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวทำให้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอยนี่ผม ให้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับเดี๋ยวพาดู นี่ครับอุ๊ยมองเห็นไหม เป็นรอย น่าจะโดนรถ คันอื่นนะครับเปิดประตูกระแทกมานิดนึงแทบไม่สะดุดเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมลองดูว่าขัดออกไหมนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีนะครับนี่ผมลองดูแล้วรอบคันเลย ไม่มีรอยอะไร อ่ะเริ่มจากด้านนี้นะครับนี่ด้านหน้าเห็นไหมครับ เออ อ๋อลืมบอกนะครับเครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ ก็ถือว่าเครื่องเล็กแต่ว่าแรงเพราะเครื่องนี้เป็นเครื่องมีเทอร์โบนะครับ สำหรับลูกค้า ดูรายละเอียดก็สามารถเข้าไปดูรีวิวนะครับของรถได้นะครับมีทำไว้แล้ว อันนี้พาดูสภาพรอบคันนะครับ สวยๆกันเลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจคันนี้นะครับยังไงก็รีบติดต่อเข้ามานะครับโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี ไก่เบนซ์ เค เอ ไอ บี อี เอ็น แซด นะครับผมสนใจยังไงรีบๆติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่ารถ demo นะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ไม่นานนะครับลูกค้าหลายคนก็มองในเรื่องของความคุ้มค่าของส่วนลดที่ได้ มากกว่านะครับรถใหม่แล้วก็ถ้าเทียบนะครับเป็นรถมือสองสมมติมีลูกค้าซื้อไปใช้แล้วมาขายสักปีหนึ่งครับราคาก็ถูกลงก็ใกล้เคียงประมาณนี้อาจจะถูกกว่านี้อีกนิดหน่อยแต่ว่าอันนั้นก็จะจดทะเบียนแล้วไปจัดไฟแนนซ์ก็ต้องมีเสียแวตอีกนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเสียนะครับเหมือนรถใหม่นะครับซื้อไปลูกค้าก็ยังเป็นเจ้าของแรกนะครับในเล่มก็จะเป็นชื่อลูกค้าเป็นคนแรกเลยนะครับ สำหรับ ลูกค้านะครับที่ชื่นชอบ Mercedes-Benz นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรถใหม่รถเก่านะครับรถมือสองอะไรพวกนี้ผมก็จะมีข้อมูลมาลงให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ